No, God! No, God, please, no! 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 Why are you the way that you are? Honestly, every time I try to do something fun or exciting, you make it not that way. I hate so much about the things that you choose to be. You son of a bitch ha! that's unexpected wow a quest has been issued mighty lord a great adventure beckons be wary though for while the potential rewards are great so too are the perils my uh, my reputation precedes me hey title my husband, lot the expedition was created to do it you can't or too good right uh...

มันห่างมากพอปะ่ะไม่รู้ครับผมจะแอมป์ปุ๊บไม่ได้กันไม่ได้ไม่ได้ก็ถอยนะครับกลัวมาคัสมาทางนี้นเป็นซักแลนดไม่มาทางนี้เว้ยเลยวะรู้อ่ะ เดี๋ยวว่าเราโดนพวกซินช์มันหาเรื่อง <V ali. S 1> แล้วก็เจอแบบเชงอพเดอะเวงอย่างเงี้ย <c oughs> แน่ๆเลยพวกพวกบ้าไอไอใช่แน่ๆเลยครับเท่าที่ผมสังเกตนะไรเทียร์สามแล้วครับเทียร์สอง My reputation precedes me. I will indulge you. For the lady! <laughs> orders, <this>, my lord! <laughs> Ready for orders! Knights <laughs> errant คนนี owner, ้ไม่ต <1 des Jord ania> ้องสู้ AI งงเอ่อไอ้สุดเอ๋นะครับเฮ้ยมีสมซอร์แมนมาด้วยมา

เคพอได้อยู่นี่วาเนี่ยเล,เล่นเป็นครับสิบหายแล้วมาคัสจูนูนเนี่ย unworkable อ่ะเราอาจจะโดนโจมตีเลยก็ได้นี่นะเว่อร well, ์เว่อร์ชนะอยู่แล้วนะครับเรามีอิซีเยอะมากนะนดีเฟนง่ายๆนะ In the turn now. เรียดดีฟิตเออรัเริ Begin Well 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 b u t t <not> o Ready It's time to unite Yes No ไ no. ้ว Shields h มาคัสโผล่มาเลยปะเนี่ยไปเช็คก่อนครับจะได้ ตบพี่แกปังเล้วอยู่ได้ไหมครับเนี่ไมีโดนไฟจัดการเจนนอาโรลงได้อย่างดี <laughs> <laughs> ไม่สนใจเจนนอารลล์พวกเองเลยแหละ <laughs> แหกแล้วเนี่ยต <laughs> ีให้โดนดกวะาเ <laughs> <laughs> อ <laughs> ชนข้าไปมไม่ต <laughs> <laughs> ัด The enemy. What you're doing? Die, not die. Okay. At once. Mobility is more Noble and pious. Bow. คนมาและตายซะ Follow Nation of Man It's time to unite yes เวียนเลยหาเรื่องเราเฉยแล้วก็โดนตบแหลกมีเยอะครับเยอะเยอะยัง,ย,งยังเลยเยอะครับ It's time to unite yes yes <laughs> รู้สึกว่ากองทัพนี้จะดีกว่ากองทัพนูนนะครับแล้วก็โดนลอช่วงแหลกเรียบร้อยแล้วไม่ทำอะไรเลยจริงด้วยตงนั้นนะครับฟรีครับปะนี่ว้องหานี่สู้ได้อยู่ครับ เ,เชือหรืออะไรเ,เชืออีกสีตัวบอวกกอนหนึ <'t> <laughs> Me, ่งโดนดักเกิดมีคนโดนดักเกิดบอวากอนทีนี้แห่ yeah, ครับเจอเนอเดเรีม่มดีมากเรียบร้อยฮนะหมดแมนอิสฟันฟันชาวิฟันฟันเหนื่อยครับเหนื่อยร้อยเฟรชก่อนเนะี่ย <laughs> bar, like... Oh shit, what the fuck happened there? Squires for the king righteous fury for the lady peasant Bretonian. Yo command! My soul is aflame! At once! I own now my vow. Glory awaits! Take the ground. Charge. Protect Bretonia for the king. Orders. For the lady. At speed. charge. ย่ยอมแพ้แล้วล่ะรีบจังเฮริสันโบแมน we serve the lady รีได้ my strength and wisdom are yours แหลงสิบแล้ว lightning strike ไ,ได้นะครับไ lightning strike ละกันสองเบลเลยเปลหนึ่งก็น่าจะพอละต่อไปก็ ผมเองลูบีเดอร์เรียเดอร์ลี่เบลดบ lessings of the lady be upon you มา,มาคัสเลสนี่หว่าพี่แกฟอสมาร์ทมาครับ Slay them เขาตองรีซอฟเลยก็ได้มั้งเนี่ย oh. อ,อ๋เมื่อฟอร์จูน

บีซีซีแบทเทิร์นน่าจะได้นะรอบนแล้วของวาวผมมันเสร็จนะวะย่างอีกหนึ่งีกหนึ่งเลเวลผมลืมอย่างอเออลืมสิ่งที่สำคัญไป <laughs> รีครูตหลอดเพิ่มนี่มาเอามากับมาคัสเอามากับเอ่ออาเบริกชิปายลืมไม่เป็นไรครับ ได้ไงไม่มีคนตายโอเคว้าวคอมพลีตได้เพกัสซั์แล้วอะลงไปได้คนเอคาลาแล้วกันจบ The rules of c h i v a r y demand I hear you ลันด้อมอย่างลันด้อมเลยไรวะจู่ๆก็หาเรื่องเรา โอ้มาแล้วไวจกุรองั้นก็ยกเลิกสิ่งก่อสร้างที่นั่นแล้วกันนะครับจะ <laughs> สร้างที่นแดนดีกว่าเว้ยอะไรวะมเจอมาก็มาไอ้ไอ้หาเรื่องไปทั่วเลยจะให้ม,มิสเตอร์คนนี้เป็นคนบีเซจนะครับจะให้อเบริก For Bretonia Noble, very well, if you insist. Going forth, it shall be so. You dishonor me, devotee of the lady. I have seen the way. I will indulge you. Onward, attack. Fury Victoria. I serve the lady, Lord of Bretonia. For our Lady! I am your man! Begone, fell creatures! Sorceress! Hammer! Nope. Might of the Lady! Hell! I seek glory! Protector of the realm! For battle oh, We oh, find oh, as real companions. My strength is yours! Roll board, Knights of Petunia! Who's it? Knights! First haste! in the light of the lady the winds are rising prophetess hurry for my lady you nice of not at once nice of the realm Honour before glory <laughs> <laughs> He lost <I laughs> 3 I serve the lady. good oh, sweet Fight for honor. For the lady. แตถ้าชนะไมตายเลยทีนี้ก็ไปจัดการกับครูร็อกนะครับเดียกเลิกสิ่งช่างเอาไรอิกคนมีก่อนนะ15แล้วก็อับได้อยู่นี่หว่าเอาอีดิก คือกับกบฏเท่าไหร่นั้นก็จบเทิร์นเทิร์นหน้าก็าไปจัดการกับพูร็อค <sighs> Boy That escalated quickly. I mean that really got out of hand fast. It jumped up a notch. It did, didn't it? Yeah.